ค่ะก็ถ้าถามว่าเรามาทำอะไรกันนะคะในอีเวนต์นี้ชื่อว่า Self Love Retreat นะคะก็เป็น Weekend Course ค่ะดีๆ จัดในวันที่ 25-26 พฤษภาคมนะคะ เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะที่นีรา Retreat Resort นะคะ ริมแม่น้ำท่าจีน ขับรถจากกรุงเทพก็เพียงแค่ชั่วโมงเดียวค่ะ Retreat นี้เนี่ยเกิดขึ้นจากที่เรา 3 คนนะคะ ก็มีโค้ชต่ายนะคะเหมียว
ยังเราไม่ได้คุยกัน
แล้วก็ครูบิ๊กนะคะ ก็เป็นเพื่อนกัน แล้วก็ต่างคนเนี่ยก็เคยต่างได้เข้าเวิร์กช็อปนะคะ หรือว่าสนทนาแลกเปลี่ยนความรู้ความสามารถของแต่ละคนกันมาแล้ว แต่ว่าเพิ่งจะไม่นานมานี้ค่ะ ที่เราก็มาฉุกคิดว่าเอ๊ะว่าความรู้ความสามารถของเราทั้ง3คนเนี่ยมันน่าจะเป็นประโยชน์กับ เทรนด์ตอนนี้ที่ทุกคนพูดถึง wellness นะคะ หรือว่าสุขภาวะอย่างมากเลย ซึ่งสุขภาวะเนี่ยก็หมายถึงการดูแลตัวเองนะคะ ทั้งระดับร่างกายจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณ ทีนี้หลายคนอาจจะถามว่าทำไมต้องเป็น self love ด้วยนะคะ ก็เพราะว่า คนที่เราควรจะรักที่สุดก็คือ
ตัวเราเอง
ตัวเราเองนะคะ เพราะว่าจะมีนักปราชญ์ท่านหนึ่งอ่ะเคยสอนครูบิ๊กไว้ว่าแก้วที่ว่างเปล่าดับกระหายให้ใครไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราอยากจะไปดูแลคนอื่นมากมายเลย แต่อย่าลืมว่าถ้าไม่มีตัวเรา ก็จะไม่มีใครที่จะไปดูแลคนอื่นรอบตัวได้นะคะ ดังนั้นเราควรจะ หันกลับมารักตัวเอง แล้วก็ดูแลตัวเองก่อน โดยการเสริมความรู้นะคะ ในการดูแลร่างกายจิตใจ แล้วก็จิตวิญญาณกันค่ะ
เราก็อยากจะ introduce แบบคอนเซ็ปต์ของการดูแลตัวเองในหลาย ๆ รูปแบบค่ะ อย่างของแบบนั้นดูแลในเรื่องของ body นะคะ การที่จะมีสุขภาพกายและใจที่ดีนะคะ ก็ต้องเริ่มจากร่างกายที่ดีก่อนนะคะ หนูก็จะ ชวนคุยเรื่องการดูแลสุขภาพทางด้านการกินอาหารแล้วก็การออกกำลังกายค่ะ ก็จะรวมไปถึงการวิธีการเลือกอาหารให้ healthy ขึ้นในชีวิตประจำวันนะคะ หรือว่าต่อให้ไม่มีเวลาเนี่ย มันจะมีวิธียังไงที่เราจะสามารถเลือกอาหารที่ดีขึ้น สุขภาพดีขึ้นได้จากการกิน แล้วก็การออกกำลังกายเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าจะต้องไปเข้ายิมหรือว่าไปแบบเข้าคลาสอะไรอย่างที่หลายๆคน อาจจะคิดอย่างนั้นนะคะ จริงๆเราสามารถเพิ่มเป็น physical activity แล้วก็มีการดูแลตัวเองโดยที่มี movement มากขึ้นได้หลายๆรูปแบบค่ะ แล้วก็ในวันอีเวนต์เนี่ยก็จะมีการ สาธิตการออกกำลังกายหลายแบบเลยนะคะ รวมไปถึงคลาสโยคะยามเช้าและพลังแสงอาทิตย์กันด้วยค่ะ
ความคาดหวังสำหรับงานนี้นะคะ สิ่งที่จะได้พบแน่ๆนะคะ นอกเหนือจากจะได้ทำความรู้จักตัวเองมากขึ้นนะคะ ได้รักตัวเองมากขึ้นแล้วเนี่ย บรรยากาศมันเป็นใจมากๆเลยค่ะ ที่โรงแรมของเราค่ะ เป็นโรงแรมสำหรับ retreat โดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็มีคุ้งแม่น้ำสวยๆ แม่น้ำท่าจีนเลยค่ะ แล้วก็เราก็จะได้อยู่กับธรรมชาติจริงๆมากๆเลยนะคะ สำหรับของต่ายเองค่ะ ก็จะรับผิดชอบเรื่องของทางไม้นะคะ โดยใช้ดนตรีเป็นหลักค่ะทำไมถึงใช้ดนตรีเนาะมีหลายๆงานวิจัยมากเลยค่ะบอกว่าการเล่นดนตรีเองอะค่ะเป็นการออกกำลังกายสมองทุกๆส่วนเลยค่ะตั้งแต่หูฟังเนาะตาดู กล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อมัดใหญ่รวมทั้ง hand eye coordination ด้วยนะคะเราก็จะมาออกกำลังกายสมองกันเนาะ หลายๆคนอาจจะตกใจว่าตายแล้วไม่เคยเล่นดนตรีมาก่อนเลยจะมาเข้าเวิร์กช็อปไม่ได้หรือเปล่านะคะไม่ต้องกลัวนะคะเดี๋ยวจะขนเครื่องดนตรีมาแบบกว่า100ชิ้นเลยค่ะแล้วก็หลายๆคนที่เคยเข้าเวิร์กช็อปนี้แล้วค่ะไม่ต้องเล่นอ่ะเนี่ยเราถามครูเหมียวกับ
กลัว เราเนี่ย
ได้แล้ว
ใช่
ครูบิ๊กกับน้องเหมียวได้นะคะว่าไม่ต้องมีพื้นฐานทางด้านดนตรีก็สามารถเล่นได้เนาะเพราะว่างานนี้เราจะใช้วิธีฟังใจตัวเองเล่นออกมาจากใจของตัวเองไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะทุกคนก็จะฟังเสียงของตัวเองแล้วก็เสียงเพื่อนๆนะคะแล้วก็สอดประสานกันเป็นดนตรีรวมกันค่ะ ที่นอกเหนือจากการที่ดนตรีเนี่ยช่วยให้เราได้ออกกำลังกายสมองทุกส่วนเนี่ยมันดีกว่าฟังดนตรีเฉยๆแล้วนะคะดนตรีมันยังเป็นภาษาสากลด้วยค่ะเราไม่ต้องพูดกันรู้เรื่องเราก็สามารถคุยสื่อสารกันผ่านดนตรีได้เลยค่ะ
ในส่วนของ soul หรือว่า spirit นะคะ จริงๆมันก็เป็น topic ที่อาจจะจับต้องได้ยากสักนิดนึง หรือว่าอาจจะเป็นนามธรรม ค่อนข้างมากนะคะ ก็จะพยายามพูดแล้วก็อธิบายให้ทุกคนจับต้องได้มากที่สุดว่าวิธีการบริหารจัดการจิตวิญญาณของตัวเอง หรือว่าเอาพลังงานจากโลกธรรมชาติข้างนอกค่ะมาใช้ในการ ปรับปรุงเยียวยา แล้วก็รักษาร่างกายแล้วก็จิตใจของตัวเองเนี่ยจะต้องทำอย่างไรนะคะ ก็ดูอาจจะฟังดูว่าโอ้โหเป็นโลกของพลังงานเลยเหรอมันจะยากหรือเปล่านะคะ แต่รับรองว่าทุกท่านเอาไปทำได้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วคุณบิ๊กก็จะพยายามทำเรื่องของพลังงานเนี่ยให้มันจับต้องได้มากที่สุด เอาไปใช้เองได้โดยที่ไม่ต้อง ไปพึ่ง healer ที่ไหนก็สามารถทำที่บ้านได้ค่ะ
เนื้อหาของเหมียวนะคะ ในส่วนของ body จริงๆ การดูแลสุขภาพกายค่ะ แบ่งออกเป็น 3 แกนใหญ่ๆ ก็คือการกิน การนอน และการออกกำลังกายนะคะสำหรับเรื่องการทานอาหารเนี่ยค่ะ จริงๆ บางคนคิดว่าเฮ้ยถ้าเราอยากจะสุขภาพดีต้องกินคลีนไหมคำถามที่เราได้บ่อยๆนะต้องกินคลีนไหมต้องแบบไป diet รูปแบบนั้นรูปแบบนี้ไหมหรือว่าต้องทำ IF ไหมหรือว่าแบบบางคนอาจจะมี attitude ว่าอาหารสุขภาพมันต้องไม่อร่อย หรือมันต้องแพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆเนื้อหาที่เหมียวจะเอามานำเสนอเนี่ยเหมียวอยากจะบอกว่าทุกคนสามารถมี option ในการดูแลสุขภาพได้โดยที่ 1 มันไม่ต้องแพง 2 มันไม่ต้องเป็น diet ประหลาดอะไรเลย <laughs> เป็นอาหารที่เรากินในชีวิตประจำวันนี่แหละ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเรารู้จักวิธีการเลือกนะคะที่ถูกต้อง ก็จะสามารถทำให้เรามีสุขภาพที่ดีได้จากการทานอาหารนะ เพราะว่าอาหารเนี่ยเหมียว treat มันเหมือนยาเนาะ คือถ้าเราไปกินยากินวิตามินเนี่ยเรายังแบบแค่
อืม
วันละครั้งเนาะอย่างมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืม
แต่อาหารเนี่ยเราเอาเข้าตัวเองอะ
อืม
วันละ3มื้อเลยนะคะ
ค่ะ
จริงๆก็เป็นจริงๆเดี๋ยวคิดว่ามันเป็นแบบอันดับหนึ่งเลยค่ะในการรักษาสุขภาพหรือแม้แต่กระทั่งแบบเรื่องผิวพรรณที่ครูบิ๊กพูดนะคะเหมียวเป็นคนที่ไม่กินอาหารเสริมเลย
อืม อืม
แต่แบบทุกคนอาจจะเข้าใจว่าเอ้ยเราต้องกินนั้นนี้เสริมเยอะๆที่เพื่อที่จะแบบอ่ะผิวดีหรือว่าสุขภาพดีจริงๆไม่จำเป็นนะคะอาหารที่เราเลือกกินในชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เพียงพอแล้วถ้าเรากินได้ถูกสัดส่วนแล้วก็มีวิธีเลือกที่ถูกต้องนะคะ
อืม
ส่วนเรื่องการออกกำลังกายเนาะจริงๆก็แบบอย่างที่เมื่อกี้เล่าไปนะมันไม่ได้จำเป็นจะต้องไปเข้ายิมหรือว่าต้องไปเสียเงินแพงๆเลยนะคะเราสามารถทำเองได้ง่ายๆด้วยตัวเองซึ่งเดี๋ยวก็จะนำเสนอท่าการออกกำลังกายง่ายๆที่แบบทุกคนเอาไปทำเองได้ที่บ้านนะคะแล้วก็รวมถึงมี
อืม อืม
session โยคะจริงจังนิดนึง ซึ่งจริงๆแบบว่าหลายๆคนก็คงจะเคยได้ยินประโยชน์ของโยคะซึ่งมีมากมายนะคะวันนี้เราก็จะไปทำกันที่ริมแม่น้ำเลยเนาะแล้วก็รับพลังจากแสงอาทิตย์ด้วยค่ะ
ค่ะ ยามเช้า
ใช่ก็คือแบบเป็นการ ตื่นขึ้นมาอย่างสดใสเนาะรับพลังแล้วก็แบบโยคะจริงๆสำหรับส่วนตัวที่เหมียวฝึกนะคะมันทำให้ energy flow ดีมากซึ่งครูบิ๊กเป็นสายพลังงานอยู่แล้วเนาะ
อืม ค่ะ
เราก็แบบ ทุกคนก็น่าจะเคยได้ยินนะคะว่าแบบการฝึกโยคะเนี่ยคืออ่ะถ้าเราพูดแบบเป็นรูปธรรมก็คือแบบเรื่องเลือดลมการไหลเวียนโลหิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละก็คือการ
อืม
flow ของพลังงานนะคะก็จะมี เหมือนเป็น flow ง่ายๆที่ทุกคนเอาไปฝึกเองได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนแกนที่3เนาะคือเรื่องการนอนซึ่งอันนี้เดี๋ยวจะทำงานร่วมกับครูบิ๊กด้วยค่ะครูบิ๊กก็
ค่ะ
ครูบิ๊กเป็น sound healer ด้วยนะคะใช้ขันทิเบตเข้ามาช่วยนะคะซึ่งช่วยเรื่องการปรับการนอนได้ดีมากๆเลยนะคะส่วนการนอนที่เดี๋ยวก็มีเทคนิคส่วนตัวที่เราใช้ด้วยนะคะว่าทำยังไงที่จะแบบ
ค่ะ อืม
สามารถนอนหลับได้สนิทขึ้นนะคะแล้วก็ ถ้าเรามีเวลานอนที่ไม่ได้เยอะมากอย่างเงี้ยมีวิธี supercharge ยังไงได้บ้างด้วยค่ะ
ในส่วนของดนตรีค่ะเมื่อกี้ที่บอกแล้วเนาะว่าดนตรีเป็นภาษาสากลที่ทุกคนสามารถใช้ร่วมกันได้ค่ะทีนี้ต่ายก็จะให้ทุกคนได้ลองมี mindfulness แล้วก็ wellness ผ่านดนตรีค่ะ โดยที่ อยากให้ทุกคนเนี่ยทำความรู้จักเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองค่ะผ่านดนตรี เราเล่นดนตรีด้วยหัวใจเปิดใจเล่นดนตรีด้วยกันนะคะ แล้วก็ฟังเสียงใจของคนอื่นค่ะ แล้วก็เลยอยากให้ทุกๆคนเนี่ยได้ลองสัมผัสว่าเวลาเล่นดนตรีแล้วอะมันรู้สึกยังไง เพราะว่าเราทุกคนอะทราบเลยนะคะว่าดนตรีมันทำให้การอารมณ์เราเปลี่ยนแปลงไปได้เนาะเหมือนเวลาเราอาจจะเศร้าๆอยู่ แล้วเราได้ยินเสียงเพลงที่มันแบบปลุกใจให้กำลังใจอะไรเงี้ยเฮ้ยมันก็อาจจะ cheer up เราขึ้นมาได้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็จะพูดถึงแบบดนตรีในประเภทต่างๆด้วยให้ความรู้ด้วยว่าแบบดนตรีที่จังหวะมันต่างกันเสียงความดังเบามันต่างกันหรือว่า dynamic tone ที่มันต่างกันนะคะมันก็ส่งผลต่อร่างกายเราต่างกัน
และอารมณ์ด้วย
ใช่ร่างกายและอารมณ์ที่มันต่างกันค่ะเพราะฉะนั้นก็จะได้ลองฟังแล้วก็ลองดูเราจะชวนทุกคนทำ playlist เป็นของตัวเอง playlist อารมณ์ตามอารมณ์เลยถ้าเรากำลัง เศร้าอยากได้กำลังใจเราควรจะทำ playlist แบบไหน
อ่า
ถ้าเรากำลังโกรธหงุดหงิดเลยเนี่ยฟังแบบไหนเราจะช่วยแบบ calm down เราได้เนาะหรือว่าแบบเวลาเรา happy เราอยากจะมี mood chill ๆเราฟังเพลงแบบไหนก็จะชวนทำ playlist ตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเวลาที่เราเล่นดนตรีกันไปค่ะเราก็จะถอดบทเรียนไปด้วยว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไงค่อยๆเรียนรู้อารมณ์ตัวเองผ่านเครื่องดนตรีที่เราเล่นแล้วก็เสียงเพลงที่เพื่อนๆเล่นไปด้วยค่ะ แล้วก็โบนัสจริงๆยังไม่เคยทำที่เวิร์กช็อปไหนเลยนะคะทำที่เวิร์กช็อปนี้เวิร์กช็อปแรกเดี๋ยวจะชวนทุกคนทำเครื่องดนตรี เป็นเครื่องดนตรี DIY เอากลับบ้านไปเป็นที่ระลึกด้วยนะคะเดี๋ยวจะมีอุปกรณ์มาแล้วก็ทุกคนก็เลือกทำเครื่องดนตรีแบบที่เราชอบแล้วก็เอากลับบ้านไปได้เลยค่ะ
สำหรับในส่วนของ Spirit นะคะ หรือครูบิ๊กจะขอใช้คำแทนว่า Energy Body ก็แล้วกันนะคะ จะได้ดูจับต้องได้นิดนึงนะคะ เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของออร่า จริงแล้วในแง่ของพลังงานเนี่ย ออร่าคือความเปล่งประกายนะคะ หรือว่าความพลังงานที่มันเปล่งออกจากตัวเราออกไปข้างนอกค่ะ เราจำเป็นต้องทำความสะอาดออร่ากันค่ะครูบิ๊กก็จะมีวิธีการทั้งแบบที่จับต้องได้นะคะ ก็คือจะสอนใช้น้ำมันในชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะ หาได้ในครัวนะคะ เอามา activate จุดนะคะของออร่าที่เรา connect กับธรรมชาติข้างนอกนะคะ แล้วก็จะมีวิธีในการ drain หรือว่าเอาพลังงานเสียๆค่ะ ที่มันสะสมอยู่ในร่างกายเราเนี่ยออกทางปลายเท้านะคะ เป็นวิธีการที่เราเรียกกันว่า grounding นะ นอกจากนั้นครูบิ๊กก็จะสอนเรื่องการทำ5ธาตุนะคะ ก็คือดินน้ำลมไฟแล้วก็อากาศธาตุที่มันอยู่ข้างนอกตัวเราและอยู่ข้างในตัวเราด้วยเนี่ยมาทำงานด้วยกันอย่างสมบูรณ์โดยการใช้มุทรา นะคะมุทรา
แต่คืออะไร
คือการใช้นิ้วทั้ง5นิ้วเนี่ยค่ะในการปรับธาตุของเราให้สมดุลก็จะเป็นการทำท่าของนิ้ว นิ้วแต่ละนิ้วคือตัวแทนของธาตุแต่ละธาตุนั่นเอง และสุดท้ายค่ะก็จะเป็นการ เพิ่มความแข็งแรงของจิตวิญญาณแล้วก็ energy ของเราด้วยการเปล่งเสียงนะแล้วก็จะมาเปล่งเสียงง่ายๆกันนะคะเวลาที่เรารู้สึกไม่สบายกายหรือไม่สบายใจเนี่ยเราสามารถใช้การเปล่งเสียงที่เราจะเรียนกันเนี่ยค่ะช่วยปรับความสมดุลแล้วก็สร้างสุขภาวะให้เกิดขึ้นได้ง่ายๆค่ะ
คลาสนี้นะคะก็เหมาะสำหรับทุกคนเลยค่ะที่อยากจะเริ่มต้นดูแลตัวเองเนาะแต่ว่าอาจจะไม่รู้วิธีว่าเอ๊ะจะเริ่มยังไงดีหรือว่าฟังนู่นฟังนี่ฟังนั่นมาก็ไม่รู้ว่าอันไหนถูกอันไหนที่แบบเหมาะกับตัวเองนะคะที่นี่ก็จะเป็นที่เริ่มต้นที่ดีมากๆที่จะให้ความรู้ที่แบบเอาไปทำเองได้จริงทำได้ง่ายๆเองที่บ้านด้วยนะคะแล้วก็เหมาะสำหรับบางหลายๆคนที่อาจจะแบบไปลองมาหลายวิธีแล้วแล้วก็แบบ ไม่ได้ผลสักทียังไม่ได้แบบเป้าหมายของตัวเองอยากจะให้มาลอง explore กับพวกเรานะคะว่าวิธีของเราในการดูแลตัวเองเนาะแล้วก็คือนอกจากจะทำเองได้แล้วเนี่ยมันยังได้ผลจริงๆด้วยเหมียวคือ living proof ของสิ่งที่เหมียวพูดแน่นอนนะคะ
สำหรับคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ครูบิ๊กอยากจะเชิญชวนเช่นเดียวกันนะคะก็คือกลุ่ม caretaker หรือว่า caregiver นั่นเองเนื่องจากกลุ่มนี้เนี่ยจะต้องดูแลผู้ป่วยอยู่ที่บ้านแล้วก็ส่วนมากจะเป็นผู้ป่วยที่เคลื่อนตัวหรือว่าเคลื่อนย้ายไปไหนมาไหนลำบากค่ะเพราะฉะนั้นการที่จะไปรับการรักษานอกสถานที่ก็เป็นไปได้ยากก็เลยอยากจะเชิญชวน caregiver caretaker เนี่ยมาเรียนรู้เทคนิคง่ายๆในการดูแลกายใจแล้วก็จิตวิญญาณกับพวกเราเพราะเราจะย้ำเสมอเลยค่ะว่าเทคนิคของพวกเราเนี่ยง่ายแล้วก็เอาไปใช้ทำเองได้ทันทีทำเองได้ที่บ้านเพราะฉะนั้น caregiver caretaker ทั้งหลายนะคะนอกจากจะเรียนเพื่อเอาไปใช้กับตัวท่านเองแล้วเนี่ยเอาไปใช้กับคนไข้หรือว่าผู้ป่วยที่ท่านดูแลอยู่ที่บ้านก็ได้ผลจริงเห็นผลแน่นอนค่ะ
จริงๆอยากจะเสริมนิดนึงค่ะครูบิ๊กคือ caregiver อ่ะจำเป็นต้องดูแลตัวเอง
ค่ะ
อืม
ให้ดีก่อนนะเพราะว่าเราต้องมี
ใช่
energy ที่ดีอ่ะหมายว่าคนเราไม่สามารถที่จะให้อะไรในสิ่งที่เราไม่มีได้เนาะ
ค่ะ
ก็ตัวเองก็ต้องรู้สึกดีกับตัวเองมีแบบสุขภาพกายสุขภาพใจแล้วก็มีระดับจิตวิญญาณที่ <laughs> มั่นคงแข็งแรงด้วยอะค่ะที่เราจะต้องไปดูแลเพื่อนมนุษย์อีกหนึ่งคนสองคนหรือบางทีแบบบางคนต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือว่าคนในครอบครัวหลายๆคนอย่างเงี้ยค่ะหรือดูแลลูกๆก็ตามนะคะแบบก็เป็นแม่เนาะ <laughs> อันนี้มันก็เราเองก็ต้องมีสุขภาพที่ดีด้วยอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะดูแลคนอื่นได้อย่างดีค่ะ
สำหรับช่วงอายุนะคะก็อยากจะเชิญชวนอายุตั้งแต่ประมาณ15ปีขึ้นไปนะคะจนถึงแบบผู้สูงอายุเลยค่ะผู้สูงอายุก็อยากให้ เคลื่อนไหวได้นะคะลุกนั่งสะดวกเราจะได้ร่วมกิจกรรมได้ทุกกิจกรรมค่ะ
สำหรับผู้สูงอายุเนี่ยหลายท่านก็อาจจะมีคำถามนะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งส่วนของเหมียวว่าจะมีท่าออกกำลังกายให้เนี่ย เราจะออกกำลังกายได้หรือเปล่าจะมีเงื่อนไขทางสุขภาพยังไงไหมคะเหมียว
จริงๆเดี๋ยวจะต้องเช็คก่อนนะคะว่าผู้ที่มาเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วก็จะมีคำถามเช็คอยู่แล้วว่ามีปัญหาสุขภาพอะไรมีอะไรที่ต้อง
ค่ะ
concern ไหมเพื่อที่เราจะได้ออกแบบกิจกรรมให้เหมาะสมสำหรับทุกท่านด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงมี option มี modify version สำหรับไอ้ถ้าสมมติเจ็บเข่าอย่างเงี้ยทำท่านี้ไม่ได้ทำอะไรแทนดีหรือว่าอ่ะมีปัญหาไหล่เจ็บหรือไหล่ติดอะไรเงี้ยหรือว่ามีอาการบาดเจ็บตรงไหนเงี้ยค่ะสามารถแจ้งได้นะคะก็จะได้มีการปรับท่าให้เหมาะสมได้สำหรับทุกคนได้ร่วมกิจกรรมแน่นอนค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะ พอดีเหมียวพูดถึงเรื่องการนอนนะคะก็จะมี session โบนัสสำหรับทุกคนด้วยนะคะก็คือเราจะมีการนอนอาบแสงจันทร์
ใช่ใช่ใช่
นะคะแล้วก็เราทำสองอาบเลยนะคะก็คืออาบทั้งแสงจันทร์ด้วยแล้วก็อาบเสียงจากขันธิเบศด้วยในคืนของวันที่25ค่ะเพราะว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่พระจันทร์ค่อนข้างจะสว่างนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เดือนเพ็ญแต่ว่าเป็นเดือนที่พระจันทร์สว่างนะคะแสงของพระจันทร์ก็สามารถที่จะทำความสะอาดออร่าแล้วก็พลังงานของเราได้
จริงๆเป็นความตั้งใจเนาะที่เราเลือกวันที่ 25-26 พฤษภาคมนะคะเพราะว่าเป็นวันที่พลังงาน
ค่ะ
ของพระจันทร์เปิดด้วย
ใช่